วันนี้อาการภูมิแพ้มันกำเริบทำให้นึกถึงในตัวชาอินเดีย ที่เคยมี เราเรียกว่าบาบูรามอะค่ะ เขาอยู่กับเราทำงานแล้วปรากฏว่า วันหนึ่งเขาเจอเราไอแล้วเขาก็เลยชงชาเนี่ยมาให้เรากิน พอเรากินแล้วเรารู้สึกชุ่มคอ แล้วเราก็อาศัยที่ว่าเราดูหนังอินเดียแล้วเราก็ ดูจากที่นางเอกเขาทำแล้วก็มาทำ ทั้งหมดเนี่ยมันจะมีส่วนผสมมันจะมีชาเราเรียกว่าชาอินเดียแต่เราไม่รู้ว่าปกติเขาเรียกว่าอะไรเราก็ใช้ยี่ห้อนี้แหละ แล้วก็คือเป็นผงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นลูกกระวานตัวนี้ อันนี้เรามาบุบแล้วก็มีนม แล้วก็มีขิงอันนี้คือลูกกระวานที่เรามาบุบหน่อย ปกติเนี่ยถ้านั่นเขาก็จะเอานมไปต้มเลยแต่นี่เราวันนี้เราไม่อยากกินนมเยอะเราก็เลยใส่น้ำไปหน่อยนึง แต่ถ้าใครชอบหวานเราก็มีน้ำตาล ใส่น้ำตาลอะไรก็ได้นะน้ำตาลทรายน้ำตาลเผอิญอันนี้น้ำตาลดอกอ้อย เราก็จะเริ่มตั้งหม้อน้ำ เราก็จะใส่ขิงเข้าไป เราจะใส่ตัว กระวานนี่ที่เราทุบไว้นะใส่เข้าไป ก็จะใส่ชาวันนี้เราจะใส่ชาเข้มหน่อยเราจะใส่2ช้อนเลยเพราะว่า เรารู้สึกว่าเราขมคอ เราก็จะปล่อยเขาต้มสักพักหนึ่ง ให้เหมือนกับมันออกสีหน่อยหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่นมเข้าไป เริ่มเดือดแล้วเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะ พอมันเริ่มเดือดหน่อย เราก็ใส่นมจริงๆมันไม่มีที่พิธีรีตองอะไรหรอกมันมีอะไรก็ใส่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  แล้วก็ปล่อยมันต้มเคี่ยวจนกระทั่งมันเดือดแล้วเดี๋ยวก็มากรอง เดี๋ยวเราดับพี่หน่อย เราจะให้เขาต้มจนกระทั่ง เครื่องเทศถ้าใครไม่ชอบเครื่องเทศไม่ต้องใส่กระวานเยอะนะวันนี้เราใส่ประมาณเกือบ20เม็ด แต่ถ้าคนไม่ชอบกินอ่ะใส่แค่10เม็ดก็พอละ ไอชาตัวนี้มันมีหลายยี่ห้อนะ แต่เราว่าเราชอบอันเนี้ย ก็จะต้มปล่อยให้เขาต้มจนเดือด เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน อันนี้มันเดือดแล้วนะพอเดือดแล้วเราก็ใส่น้ำตาลไปหน่อยนึง เสร็จแล้วเราจะมากรอง เราก็จะเทใส่ในนี้แป๊บ เราก็จะกรองใส่ในนี้ ใส่ถ้วย แค่นี้เราก็ได้ชาหอมๆ ถ้าใครไม่เคยกินอ่ะมันเหมือนชาไทย แต่ว่ามันจะมีกลิ่นของขิง แล้วก็ลูกกระวาน ซึ่งพอก่อนจะกินอ่ะอาจจะดมก่อน ดมปุ๊บมันก็จะโล่งจมูก พอกินแล้วมันก็จะรู้สึกสบาย หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้นะ